ดึงออก โอ้ย ธรรมดา แม่งดึงมาขึ้นเลยนะ โอ้ย เขาก็ดีหานาทีอ่ะ เห็นว่าคนใส่สมอง ว่าดึงเมื่อคืนก็เศร้าดึง
ใส่สมองเลยดึงมันคือต้องดึงก็โอ้บ่ใส่สมอง
โอ้บักจกหักว่าอ้วน
รถไถไถ
โอ้
รถไถต่ำรถอะไรก็หัวมันเอา
อืม
พอหน่อย
โอ้ยหานาทีเนาะ
มัน5 นาที
โอ้ผสมกับต้น
ตัดต้นโยนลงโหลดเป็นยังคันบ่เอาอ่ะได้บ่หก จุกเขาหักแหก ลักษณะน่ะ เบิ่งหัว
มัน5 นาที
โอ้
โอ้ยบ่คือดอก
เนาะผมกินรถ
อืม
สั่งแมงเขาบ่เอาดอก บ่คือ
มันคือบ่ใหญ่คือยัง
เนี่ยนี่ยังว่าใคร แต่บก มันขึ้นต้นวะ อ้วนฟันลงนี่เลยเนี่ยมู่เนี่ยฟันลงนี่เลยต้นมันเนี่ย จะได้บ่หก
บ่เอา
บ่เอา บ่คือ
มันก็ถมไปเลยสิ อันนี้
นี่ครับ
อันนี้5 นาทีคือสำปะหลัง
สำปะหลัง
อืม
หาที่จะปี
อ่า